มีเรื่องที่น่าตกใจเนาะพี่หนึ่งคะของเรียกว่าเป็นพนักงานสาวของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในมาเลเซีย
ค่ะ
แล้วไปแจ้งความนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง คือเธออ้างว่าโดนฉ้อโกงเงินเนี่ย6 ล้านบาท พยายามวิ่งเต้นทางคดีขอความช่วยเหลือ ไปเจอคนกลุ่มหนึ่ง อ้างว่าจะให้ความช่วยเหลือ โดยบอกว่าเป็นตำรวจด้วยนะ จะให้ความช่วยเหลือเธอ สุดท้ายเหมือนโดนโกงซ้ำโกงซ้อนนะคะ เสียไปอีก 500,000 โดยที่คดีไม่ได้ถูกทำไม่ได้คืบหน้าอะไรเลย ไล่เรียงดูเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้กันหน่อยนะคะ ที่ศูนย์รับแจ้งความค่ะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ทางด้านของคุณธรรมนันท์แตงทิม หรือว่าจ่าคิงสะพานใหม่ พาผู้เสียหาย คือคุณศิวนัทนะคะ เธอเป็นพนักงานเอกชนแห่งหนึ่งที่มาเลเซีย มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนค่ะ โดยบอกว่าถูกฉ้อโกง แล้วโดนโกงแบบซ้ำแบบซ้อน สูญเงินไปกว่า 6 ล้านบาท
ใช่ค่ะ เธอคุณศิวนัทเนี่ยนะคะเป็นผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
เธอบอกว่าปี 62 เนี่ยนะคะ เธอไปรู้จักกับคุณหมอคนหนึ่งแล้วคุณหมอคนนี้นะคะ ก็บอกว่าเฮ้ยมาร่วมลงทุนด้วยกันไหมเธอก็สนใจร่วมลงทุนด้วยนะคะ
ชวนลงทุน ค่ะ
หมดเงินไป 6 ล้านบาทค่ะ แล้วก็อารมณ์เหมือนโดนหลอก
รู้ว่าโดนโกง
ก็ ใช่ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่สภ.หาดใหญ่วันที่ 10 ธันวาคมปี 66 แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าย้อนมาตรงนี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้หมอคนนั้น
ค่ะ
โดนจับแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเป็นคดีอื่น คือหมอคนนี้ถูกจับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่เป็นคดีอื่น
ไม่ใช่คดีที่เธอไปแจ้ง
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเธอเลย
ไม่ใช่ฉ้อโกงอันนี้
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ก่อนที่หมอคนนี้จะโดนจับด้วยนะคะเธอก็ทำคดีของเธอไปเรื่อยๆใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นแม่ค้าแบรนด์เนมติดต่อมา บอกว่าเฮ้ยฉันรู้จักกับตำรวจระดับผู้ใหญ่นะ
อื
ระดับผู้กำกับนะ
ม ค่ะ
สามารถช่วยเหลือให้คดีเนี่ยมันมีความคืบหน้าได้
โอ้
แต่คุณพี่ต้องมีค่าดำเนินการเป็นเงิน 50,000 บาท
ค่าวิ่งเต้น
ใช่
50,000
ก็พอโอนไปแล้วเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าคดีก็ไม่มีความคืบหน้า
เงียบเหรอคะ
พอทวงถามเลยรู้ค่ะว่าโดนหลอก
อืม
แต่ว่าณตอนนั้นคุณพี่เขาก็ไม่กล้าไปแจ้งความ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมีข้อมูลทุกอย่างเนื่องจากคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวเราจะทำคดีนี้
ค่ะ จะช่วยใช่ไหม
ก็เลยเอาเอกสารหลักฐานทุกอย่างให้เขาเลย
ให้เขาหมดเลย
ให้หมดเลยนะคะเพราะเขาบอกว่าเขารู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
นี่แหละค่ะ ก็กลัวนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปให้ทางฝั่งหมอ ซึ่งเป็นคู่กรณีกัน
อื
ก็เลยไม่ได้แจ้งความณตอนนั้น
ม ค่ะ
ผ่านมาอีกประมาณ 4-5 เดือนคุณผู้ชม
ค่ะ
ปรากฏว่ามีตัวละครใหม่เข้ามาอีก บอกว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมเดียวกันที่มาเลเซียนะคะ ก็ติดต่อมาบอกว่าคุณพี่
อืม
หนูเป็นลูกสาวของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ระดับผู้กำกับนะ
อืม
อยู่ที่ชลบุรีนะ
ค่ะ
และพี่สาวเนี่ยนะคะก็เป็นทนายความด้วย
อย่าบอกนะว่ามาเสนอความช่วยเหลืออีก
ใช่ บอกว่าคดีนี้เนี่ยนะคะสามารถช่วยเหลือได้
โอ้โฮ
แต่คุณพี่ต้องมีค่าดำเนินการหน่อยนะ 350,000 บาท
โอ้โห
ตรงนี้เป็นค่าเคลียร์ตำรวจ
ค่ะ
ส่วนอีก 350,000 บาท ตรงนี้เดี๋ยวหนูเป็นค่าใต้โต๊ะให้อัยการรับเรื่อง นอกจากนั้นยังมีค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับอีก 20,000 บาทด้วยนะคะคุณพี่
เพื่อจะไปดำเนินการให้ แต่เรียกมาขนาดนี้ เธอก็ยอมนะคะ เธอก็โอนให้ทั้งหมดเนี่ย 520,000 โดยเงินเหล่านี้ เธอบอกว่าเป็นเงินที่ไปกู้คนอื่นเข้ามาอีกทีค่ะ
พอหลังจากนั้นรู้ว่าคนที่หนึ่งเพราะว่าตอนนั้นคือไม่อยากจะอยู่แล้วค่ะคือเหมือนกับว่า เราโดนโกงไปคดีฉ้อโกงที่เป็นคดีไว้อะก็จำนวนเงินเกือบ6 ล้านบาทเป็นเงินที่เอามารักษาลูกเนี่ยค่ะ ลูกเป็นมะเร็งอยู่แล้วก็เอาเงินปันผลต่างๆช่วงที่เราไม่มีรายได้ช่วงโควิดอะค่ะเราก็เอามารักษาลูกตลอดเราไม่คิดว่า มันจะโดนโกงตรงนี้เราก็ไปกู้ยืมเงินมาอีก500,000 600,000เพื่อที่จะมา ให้เขาค่ะเพราะเห็นว่าคุณพ่อเขาสามารถ เป็นผู้กำกับจริงพี่สาวเขาเป็นทนายสามารถยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราได้ ก็ไม่คิดว่าจะโดนหลอกซ้ำทางหาดใหญ่มันคืบ
นี่แหละค่ะไม่คิดว่าจะโดนหลอกซ้ำนะคะหลังจากนั้นปรากฏว่าคุณหมอที่เป็นคู่กรณีเนี่ยถูกจับในคดีอื่นเธอก็เลยไปทวงถามความคืบหน้าคดีของเธอจากผู้หญิงคนนั้นปรากฏผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าอัยการรับเรื่องแล้วแต่พอไปเช็คปุ๊บอัยการ บอกไม่
ไม่ได้
ได้ส่งสำนวนอะไรให้อัยการเลยไปเช็คกับตำรวจที่สภ.หาดใหญ่
เสียเงินไปฟรีๆเลยนะคะเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้กันต่อเพราะเธอบอกว่านี่ก็ตั้งความหวังนะคะกับทางด้านสอบสวนกลางหลังจากที่มายื่นเรื่องแล้ว